สวัสดีค่ะ Year สี่โอเค วันนี้เรามีเขียนไทยใช่ไหมคะ ครูแพรขอเริ่มที่การเขียนไทยก่อนนะ เราสอบเขียนไทยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนต่อเรื่องของแม่กดนะคะ โอเค พร้อมไหมหยิบสมุดหยิบดินสอมาให้พร้อม ฮ่าคำที่หนึ่งก๊าซพิษ ก๊าซพิษ สะกดยังไงคะ ก๊าซพิษ คำที่สอง ปรากฏ ปรากฏ คำที่สาม ประเสริฐ ประเสริฐ คำที่สี่ โอสถ โอสถ คำที่ห้า กฎหมาย กฎหมาย คำที่หก กบฏ กบฏ คำที่เจ็ด อิฐทราย อิฐทราย ระวังนะทราย เป็นตัวควบไม่แท้นะคะ ฉะนั้นอะไรสะกด อิฐทราย แปด อูฐ อูฐ คำที่เก้า สามารถ สามารถ คำที่สิบ ปรารถนา ปรารถนา อ่ะครูแพรทวนให้นะคะ คำที่หนึ่งก๊าซพิษ คำที่สองปรากฏ คำที่สามประเสริฐคำที่สี่โอสถ คำที่ห้ากฎหมาย คำที่หกกบฏ คำที่เจ็ด อิฐทรายคำที่แปด อูฐคำที่เก้าสามารถคำที่สิบปรารถนา อ่าเสร็จแล้วอัปโหลดลงใน ClassDojo เลยค่ะเดี๋ยวครูแพรตรวจให้หรือถ้าจะให้คุณแม่ตรวจหรือคุณพ่อตรวจแล้วให้คะแนนอัปโหลดให้ครูแพรดูใน ClassDojo ด้วยครูแพรจะได้จดว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อ่ะอันนี้สอบเขียนไทยเสร็จไปหนึ่งเรื่องมาเรามาต่อเรื่องของตัวสะกดแม่กดใช่ไหมคะแม่กดมันมีมากมายเราเรียนจอจาเออแม่กดที่ลงท้ายด้วยจอจานแล้วซอโซ่เออชอช้างแล้วใช่ไหมคะอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนซอโซ่ดอชดาตอประตักถอฐานถอถุงใช่ไหมคะแม่กดเราเรียนเออเราเรียนไปเจ็ดตัวแล้วนะที่ลงที่ลงท้ายด้วยเจ็ดตัวเนี้ยแต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด ทีนี้วันนี้ครูแพรเพิ่มอีก อ่าเพิ่มอีกนะคะ มี ทอมอนโทอ่ะทอมอนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงเห็นไหมคะ สอฤาษี สอสลาทอธงทอทหารอยู่รวมกันนะคะอันนี้คือเพิ่มขึ้นมาจริงๆครูแพรตกไปอันนึงคือสอเสือนะคะครูแพรอยากเพิ่มสอเสือด้วยอ่ะเราเพิ่มอีกอีกหนึ่งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะคะเห็นไหม ฉะนั้น เอ่อตัวสะกดที่ลงท้าเอ่อที่ที่เป็นแม่กดนะคะแต่ว่าไม่ตรงมาตราเนี่ยมันเยอะใช่ไหมอ่าฉะนั้นเราค่อยๆค่อยๆจำไปทีละนิดนะคะอ่ะเริ่มเลยละกันไม่ให้เสียเวลา โอ้โหอันนี้ คืออะไรเนี่ยเขาอะไรเนี่ย โหควันออกหูเลยเขาโกรธใช่ไหมคะโกรธอ่าโกรธจนควันออกหูเลยควันเหมือนธงขาวเลยฉะนั้นอะไรสะกดเห็นไหมเวลาโกรธมากๆควันควันออกหูหน้าดำหน้าแดงควันออกหูควันสีขาวๆเหมือนธงขาวเลยยกธงขาวเลยเห็นไหมฉะนั้นอะไรสะกด อ่าครูแพรใบ้แล้วนะ ฉะนั้นนี่สะกดเลยเห็นไหม ทอธงสะกดกรอเห็นไหมคะเสียงควบกรอโอ เธอโกรธเห็นไหมคะโกรธเห็นไหมครูแพรบอกแล้วโกรธจนควันออกหูเหมือนธงขาวๆเลยเห็นไหมเวลาเรา เราถือธงมันจะมีธงขาวด้วยธงขาวคือยอมแพ้อันนี้ยอมพ่ายแพ้กับความโกรธเห็นไหมอ่าฉะนั้น ทอธงสะกดนะคะ อ่ะตัวต่อมา คำต่อมาเอออันนี้เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคุณพ่อใช่ไหมคะคุณพ่อ เรียกลูกมาลูกอาจจะทำผิดฉะนั้นคุณพ่อตีลูกเลยนะคะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ทำโทษใช่ไหมคะทำโทษฉะนั้นเวลาเราทำโทษเนี่ยเราต้องปรึกษาฤาษีด้วยว่าเราจะทำโทษยังไงดีใช่ไหมอ่า เพราะว่าฤาษีเป็นผู้คงคงอะไรนะคะมีวิชาอาคมมากเอ่อเป็นคนแก่เรียนมากใช่ไหมฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเราต้องปรึกษาฤาษีด้วยว่าเราจะทำโทษยังไงดีฉะนั้นทำโทษอะไรสะกด สะกดเลย อ่าได้ไหม ทำโทษ อ่ะครูแพรบอกนะครูแพรเฉลยนะคะ อันนี้เห็นไหมทำโทษสอฤาษีสะกดทออำทำทอโอสอฤาษีออกเสียงเหมือนดอเด็กทำโทษเห็นไหมครูแพรใบ้แล้วนะทำโทษเวลาทำโทษต้องปรึกษาใครปรึกษาฤาษีด้วยใช่ไหมคะเวลาทำโทษอ่า อันนี้เมื่อกี้เราเพิ่งเขียนคำศัพท์ไป ยาพิษเห็นไหมหัวกะโหลกไขว้ใช่ไหมคะหัวกะโหลกไขว้คือคือมีพิษมากทานแล้วอาจจะถึงตายได้ฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่า ยาพิษอ่ายาพิษยาพิษสะกดยังไงดีนะ สะกดเลยอ่ายาพิษ ยาพิษต้องปรึกษาเวลาทำยาพิษมีสูตรเยอะแยะมากมายเลยต้องปรึกษาฤาษี ฉะนั้นยาพิษสะกดยังไงดี อ่ายาพิษปรึกษาฤาษีด้วยวิเอ่อวิธีทำยาพิษมีอะไรบ้าง ฉะนั้นยาพิษสะกดด้วย สอฤาษีเห็นไหมคะยาพิษอ่าเวลาทำยาพิษต้องปรึกษาฤาษีฉะนั้นยาพิษจึงสะกดด้วยสอฤาษี เอออันนี้คืออะไร มีดขวานดาบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะอ่าพวกนี้ อ่าพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอาวุธ อ่าอาวุธอาวุธคือพวก อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้เห็นไหมคะทีนี้แต่ละประเทศเขาก็จะมีอุปกรณ์ในการต่อสู้ของตัวเองสมัยก่อนเห็นไหมเวลาเขามีอุปกรณ์การต่อสู้เนี่ยเขาจะเขาจะติดธงไว้ด้วยอ่าฉะนั้นอาวุธ อะไรสะกด จะได้รู้ว่าของใครใช่ไหมติดธงเอาไว้ว่ามันจะเป็นของฝ่ายไหนของชาติไหนฉะนั้นอาวุธต้องติดธงไว้ด้วยฉะนั้นอะไรสะกด อ่าอาวุธต้องติดธงเอาไว้ฉะนั้นอะไรสะกด ทอธงใช่แล้วเห็นไหมคะ อาวุธทอธงสะกด อ่าคำต่อมาคำต่อมานะ เอออันนี้เกิดอะไรขึ้น อ่าชกต่อยกันเลยใช่ไหมโหคนนี้ต่อยกัน กันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทอย่างนี้ดีไหมคะ ไม่ดีอย่าทำนะอ่าคนเราควรจะพูดจากันให้รู้เรื่องใช่ไหมคะทะเลาะวิวาทอย่างนี้ไม่ดีถ้าทะเลาะวิวาทกันรุนแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวทหารมาจับตัวนะ ฉะนั้นอะไรสะกดเออทะเลาะวิวาทมากๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวทหารมาจับนะคะจับไปอบรมเลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เด็กช่างกลหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะทะเลาะกันมากๆเนี่ยทหารจะมาจับเอาไปเข้าเข้าค่ายเข้าแคมป์ นะคะอ่าอันเนี้ยอะไรสะกด อ่าใช่แล้วทอทหารสะกดเห็นไหมทะเลาะวิวาทถ้าทะเลาะวิวาทกันมากๆเนี่ยมันเคยมีมาตรการที่ว่าจะจับเด็กที่ทะเลาะวิวาทกันตีกันอย่างเงี้ยค่ะไปเข้าแคมป์ไปเข้าค่ายต่างๆเอ่อเป็นค่ายของทหารนะคะทะเลาะวิวาททอทหารสะกดนะ อ่าอันนี้เคยเห็นไหมคะอันนี้ ครุฑใช่ไหมคะครุฑอ่าถ้าเราไปตามธนาคารหรือสถานที่ราชการเอ่อหลายแห่งจะติดครุฑอย่างนี้นะคะอ่าครุฑอย่างเงี้ย เอ่อส่วนใหญ่ครุฑจะ อะไรดีจะใบ้ยังไงดีเนาะ อ่าครุฑ จะ ครุฑจะ อะไรเดีย จะมีนางมณโฑอยู่ด้วยเสมออ่ะครุฑจะจะมีนางมณโฑอยู่ด้วยเสมอ เอออะไรสะกด อ่า ครุฑจะมีนางมณโฑอยู่ด้วย อ่าเวลาครุฑจะบินไปหานางมณโฑหรือว่าครุฑจะ ไปไหนมาไหนก็จะมีนางมณโฑอยู่ด้วย อ่าอะไรสะกดนางมณโฑ ทอมนโทค่ะ อ่า ทอมนโท เขียนงี้ทอนางมนโท เห็นไหมครุฑ อ่า อันนี้ครูแพรยังหาคำใบ้ไม่ได้นะคะ ครูแพรเลยบอกไว้ว่า เออ ครุฑเนี่ยไปไหนมาไหนมีนางมนโทไปด้วย จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คืออันนี้ครูแพรหาคำใบ้ให้ไม่ได้ว่าจะเอาอะไรสะกดนะคะ ฉะนั้นเอาอันนี้ไปก่อนเนอะ ครุฑพานางมนโทไปด้วย อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เหนือใต้ออกตก อ่ะ เหนือใต้ออกตก เขาเรียกว่าทิศใช่ไหมคะ ทิศเนี่ยเราต้องดูในศาลาถึงจะรู้ว่าเราอยู่ในทิศไหน อ่า ทิศเนี่ยเวลาเราอยากรู้ทิศเราอยู่เราดูที่ไหนที่ในศาลาเลย ในศาลาจะมีเข็มทิศอยู่ อ่า ฉะนั้นเราอยากรู้ว่าทิศไหนเราต้องดูที่ศาลา ฉะนั้นอะไรสะกด สอศาลาสะกดค่ะทิศเห็นไหมดูที่ศาลาเลย อ่า อันนี้คืออะไร กระดาษใช่ไหมคะ กระดาษ ฉะนั้นวิธีทำกระดาษ กระดาษทำมาจากอะไรรู้ไหมคะ จากเยื่อไม้ใช่ไหมอ่า ฉะนั้นเวลาวิธีทำกระดาษมันยุ่งยากมากเลย ใครที่รู้วิธีฤาษีใช่ไหม ฉะนั้นเวลาเราทำกระดาษเราต้องปรึกษาใครปรึกษาฤาษี อ่า ฉะนั้นกระดาษอะไรสะกด อ่า กระดาษอะไรสะกด อย่าลืมปรึกษาฤาษีด้วยวิธีทำกระดาษเป็นยังไงนะ สอฤาษีสะกดเห็นไหม กระดาษนะวิธีทำกระดาษมันยุ่งยากมาก คนที่รู้รอบรู้ทุกอย่างเลยคือสอฤาษี ฉะนั้นเวลาทำอะไรเราต้องปรึกษาฤาษีด้วยนะปรึกษาฤาษีว่าทำกระดาษยังไงนะคะ คำนี้อะไรเนี่ย ปราสาทใช่ไหมอ่าปราสาท ที่ปราสาทมีเสือมีทหารเฝ้าอยู่ด้วยอ่าปราสาทเห็นไหมคะ ปราสาทมีเสือใช่ไหม ปราสาทมันมีสอสามสอสอเสือสอฤาษีสอสอศาลา ฉะนั้นปราสาทเนี่ยมีเสือเฝ้า มีเสือเฝ้าแล้วก็มีทหารด้วย ปราสาทสะกดยังไง เออ เวลาปราสาทมีมักจะมีทหารเฝ้าอยู่ด้วย แล้วก็มีเสือด้วย ได้ไหม งงไหมคะ มีทหาร เออ มีเสือ มีทหาร อ่ะ เดี๋ยวดูเฉลย เห็นไหม ปราสาทมีเสือ มีทหารเฝ้าอยู่ ฉะนั้นปราสาทใครจะเข้าออกลำบากมาก มีทั้งเสือ มีทั้งทหาร ใช่แล้ว ปราสาท อ่าอันนี้คืออะไร ฝนตกฟ้าผ่า เห็นไหมคะ หนาวโหอากาศ มีหลายอากาศเลย ฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอากาศ ฉะนั้นอากาศดี อากาศไม่ดีเราทำไง เราหลบ หลบที่ไหน หลบในศาลา ฉะนั้นอากาศ อากาศเนี่ยอะไรสะกด อากาศดี อากาศไม่ อากาศดีหรืออากาศไม่ดี เราหลบอยู่ที่ไหน หลบในศาลา ฉะนั้นอะไรสะกด เออ อะไรสะกด อืม สอศาลา ใช่แล้ว เห็นไหมคะ อากาศ อากาศฝนตกหนักๆ โอ้ เราหลบในศาลา ลมแรงเราก็หลบในศาลาใช่ไหมคะ อากาศแดดเปรี้ยงๆ ร้อนมากๆ เราหลบที่ไหน เราก็หลบในศาลาเหมือนกัน เห็นไหม ฉะนั้นสอศาลาสะกด อ่ะ ถ้าอากาศดี อ่ะ อากาศดี อากาศแจ่มใส ลมเย็น เรานอนหลับ เราง่วง เรานอนหลับที่ไหน นอนหลับในศาลา เห็นไหมคะ ฉะนั้นสอศาลาสะกดในคำว่าอากาศ อันนี้ Wednesday ใช่ไหม Wednesday in Thai เราเรียกว่าอะไร วันพุธ ใช่ไหมคะ วันพุธ อ่า วันพุธปักธงเอาไว้เลยว่าวันพุธ อ่า วันพุธเป็นวันกลางอาทิตย์เลยปักธงเอาไว้ ฉะนั้นอะไรสะกด เออ วันพุธเป็น เป็นครึ่งหนึ่งของอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งมันมีเจ็ดวัน ฉะนั้นวันพุธอยู่ตรงกลาง เราปักธงเลยไว้เลยว่า โอ้โห วันพุธเป็นครึ่งวะ เอ่อ ครึ่ง ครึ่งของสัปดาห์ละ ฉะนั้นอะไรสะกด อืม ทอธงสะกด เห็นไหมคะ วันพุธ อ่า วันพุธ อ่า คำต่อมา lessons ใช่ไหม แปลว่าอะไร บทเรียน ใช่ไหมคะ บทเรียน อ่า ทุกคนต้องเข้าเรียนตรงต่อเวลา ตรง ตรงตามเวลา ตรง อะไรนะคะ ตรงกฎเกณฑ์ต่างๆของบทเรียนนั้นๆ ของ ของวิชาเรียนนั้นๆ ฉะนั้นเหมือนทหารเลยใช่ไหม เราต้องเคร่งครัดเหมือนทหารในบทเรียนนั้นๆ ใช่ไหม เราต้องทำแบบฝึกหัด เราต้องส่งงาน เราถึงจะได้คะแนนดี เราถึงจะสอบผ่านใช่ไหมคะ ฉะนั้น บทเรียนต้องทำเคร่งครัดเหมือนทหารเลย ฉะนั้นอะไรสะกด ทอทหารสะกด เห็นไหมคะ บท อ่า บทเรียน อ่า บทเรียน คำต่อมา เออ อันนี้ เห็นเส้นสีเหลืองๆ ฟ้าฟ้าแดงๆ อะไรอย่างนี้ไหมคะ อ่า อันนี้คือเส้นประสาท ประสาทนะ เมื่อกี้ถ้าเป็น castle ใช่ไหมเป็น เป็นปราสาทนั่นคือที่อยู่ อันนี้ประสาท เห็นไหมคะ เสียงสั้นนะ ประสาท ฉะนั้น ประสาทพวกเนี้ย เวลาเราอะไรนะคะ เวลาเราปวดศีรษะ เวลาเราคัน เวลาอะไรต่างๆ เนี่ยมันเกิดจากเส้นประสาทต่างๆ พวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นเส้นประสาทจะสะกดไงดี อ่า เหมือน เหมือนปราสาทเลย แต่ว่ามันเสียงสั้น อ่า ใช่แล้วเห็นไหมคะ เหมือนปราสาทเลย แต่มันเสียงสั้น ประสาท ประสาทคือเส้นประสาทนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเสียงยาวปราสาทคือที่อยู่ใหญ่ๆโตๆนั่นคฤหาสน์อันนั้นเขาเรียกว่าปราสาทนะคะ ปราสาท อ่า อันนี้ รู้จักไหมคะใคร พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ อ่า พระพุทธเจ้า สะกดยังไง พระพุทธ พุทธ อ่า พุทธไม่เหมือน ไม่เหมือนวันพุธละ วันพุธมาทอธงอย่างเดียวใช่ไหมคะ พระพุทธเจ้ามีทหารเฝ้าด้วย ทหารถือธงเฝ้าอยู่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสะกดไง พระพุทธเจ้ามีทหารถือธงเฝ้าอยู่ ได้ไหม อ่า พระพุทธ พุทธ สะกดมีทอทหาร เอ่อ มีทหารมีถือธงเฝ้าอยู่ แล้วก็เจ้า ได้ไหมคะ อ่า ครูแพรบอกนะ เห็นไหม พระพุทธมีทหารถือธงเจ้า พระพุทธเจ้า เห็นไหมคะ พระพุทธเจ้า คนละพุทธนะ พุทธอันนี้ทอทหารทอธง แต่ถ้าวันพุธมีแค่ทอธงตัวเดียว ระวังในการสะกดนะคะ อ่า ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือคนสำคัญใช่ไหม เป็น เอ่อ เป็นพระอรหันต์ เป็น เป็นคนสำคัญของศาสนาพุทธ เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ฉะนั้นจึงต้องมีทหารถือธงเฝ้าอยู่ แต่ถ้าเป็นวันพุธ วันพุธกลางสัปดาห์ เย้ ดีใจจังเลยกลางสัปดาห์แล้วเอาธงปักเอาไว้เลย ธงอย่างเดียว ไม่ต้องมีใครเฝ้านะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ครูแพรเสริมให้ ครูแพรลืมเขียน อันนี้คือสอเสือ สอเสือทั้งหลายสะกด ซอสเหมือนกันเห็นไหม ซอส ซอสมันเป็นสีแดงต่างๆเลย เสือมันชอบกินเลือด ใช่ไหมคะ เสือชอบกินสีแดง ฉะนั้นซอสอะไรสะกด ซอส อ่า สอเสือสะกดเห็นไหม อ่า สอเสือสะกดนะคะ อ่ะ อันนี้พระราชา พระราชามีลูกชายกับลูกสาว ครูแพรมีเครื่องหมายชี้มาที่ลูกชาย ลูกชายของพระราชา เรียกว่า โอรส อืม โอรส ใช่ไหมคะ โอรส ฉะนั้นโอรสของพระราชา ลูกชายของพระราชาชอบเลี้ยงเสือ ฉะนั้นอะไรสะกด โอรสชอบเลี้ยงเสือ ฉะนั้นอะไรสะกด สอเสือสะกด เห็นไหมคะ โอรสชอบเลี้ยงเสือ สอเสือสะกด อ่ะ อันนี้ chance ใช่ไหม chance แปลว่าโอกาส อ่า มีโอกาสต่างๆมากมายเลย ที่เสือจะจับเรากิน อ่า ถ้าเราไปเดินป่า เห็นไหมคะ สีเขียวคือป่า ถ้าเราไปเดินป่า มีโอกาสมากมายเลยที่เสือจะจับเรากิน ฉะนั้นโอกาสสะกดด้วย สอเสือ เห็นไหมคะ โอกาส อ่า เข้าใจไหมคะ อ่า พอเข้าใจเนอะ ค่อยๆฝึกไปทีละนิดค่ะ เราต้องฝึกอ่านไปเยอะๆนะคะ ทีนี้งานของเรา งานของเราคราวนี้ ครูแพรให้อันนี้นะคะ เหมือนเดิม ครูแพรให้คำ แล้วก็ให้เขียนคำอ่าน แต่งประโยค โอ้ยครูแพรทำไมให้เขียนเยอะ ให้แต่งประโยคเยอะ เราอยู่ year สี่แล้วใช่ไหมคะ year สี่ เรารู้ เรารู้คำศัพท์มากมายใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะ เอ่อ ชั้นเนี้ย year สี่เนี่ยเราจะเริ่มเอาคำศัพท์ที่เราเรียนรู้เนี่ยมาสร้างเป็นประโยคนะคะ ฉะนั้นเห็นไหมครูแพรให้แต่งประโยคอีกแล้ว ให้เขียนคำอ่าน แล้วก็แต่งเป็นประโยคด้วยนะคะ โอเคไหมอ่า นะคะ ไม่ต้องเสร็จภายในวันนี้ ค่อยๆทำให้เวลาถึงวัน ให้เวลาถึงวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ขอให้อัปโหลด ทุกคนอัปโหลดเสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้ ทำเสร็จแล้วอัปโหลดให้ครูแพรดูใน Class Dojo นะคะ มีสามหน้า มีสามหน้า สิบเจ็ดข้อนะคะ สิบเจ็ดข้อ แล้วก็ครูแพรให้คำศัพท์สำหรับสอบอาทิตย์หน้าเอาไว้ อ่า นะคะ สิบคำสำหรับสอบอาทิตย์หน้า ใครมีคำถาม ใครไม่เข้าใจ ถามครูแพรได้นะคะ ครูแพรยินดีตอบคำถาม โอเคไหม ตอนนี้ อ่ะ ไปทำงานของเราได้ สวัสดีค่ะ